เก็บผักสะเดาเก็บผักสะเดา หักยังลกได้ไหม ได้ไหม โอ้ยเก็บผักสะเดา ให้ดู เป็นดอกเลยเก็บเอาไป
ไปต้มนี่
อืมไปต้มอะไรไปลวกโอ้ยนอ
อืม ลวกเลย
ลวกตัว
เอาเอาเนาะลาวกับว่าต้มตัว้เนาะ
เอ ย ลวกจิ้ม น้ำปลาหวานตัวตาเอ้ย
ปลาหวานมันมีแต่
น้ำปลาเค็มก็ได้ น้ำปลาที่ไหนมันเคยหวานเนาะเอ้ยพูดเป็นการ์ตูนไปได้อ้าวสอยลงมาตา สอยตึงไว้อ้าวเกาะ เอาโอ้ <laughs> เออเกาะไป เอา เอา
น่ะ
เอ้ยเกาะได้บ่ มันสูงโพดเนาะคันที่ขึ้นก็ได้ ถึงไหม อ้าวเกาะลงมา หมุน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 ตาหมุนเออ
อืม
เออนั่นหมุนเข้าลึกๆเออสลัดแน่ อย่าอย่าสลัดน้อยหลาย เออ กินไง อ่าถึงไหมหักไหม เอา เอา เอาเอาไกลละไกลจะหักละ เอา โอ้ยมันจะหักเออนั่นน่ะ มันจะหักบ่บาดเนี่ย <laughs> เก็บผักสะเดาโอ้ย มันสูงโพดเนาะ อ๋อไปเกาะลงมา มันจะหักไหมบาดเนี่ยเอา เออเอา อืม หมุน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 เอาตาเอาทีละน้อย หนีบเอานะ เออหนีบเอาหนีบเอา เออนั่นแหละเห็นไหมมีที่หนีบอยู่เออนั่นน่ะ สลัดได้ไหม เนาะเออ หมุนเอา อ๋อ เออนั่นหนีบหนีบเอา อย่าสลัดน้อยหลายสลัดหลายๆแน่ ว่ากูโง่ก็ว่าเถอะโอติ <laughs> เออน่ะหนีบเอา นี่ ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยตาเอ้ย นี่ จะเอาไป จิ้มน้ำปลาหวาน ผักสะเดาจ้า
ไม่เผ็ดนะ
ผักสะเดาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย ผักสะเดามีฮอดมดแดงตาเอ้ย มีฮอดมดแดงดู โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วผักสะเดาจ้า ผักสะเดาจ้า โอ้ย งามแท้
งามบ่ยาย
สะเดาตา
อืม งามเนาะ
โอ้ จะเก็บออกมางามเนาะ
อืม
ยอดยอดโอ้ดอกมัน
ดอกมันเตะ
ดอกสะเดา ไม่ใช่ผักสะเดา
อืม
ยอดสะเดา โอ้ผักสะเดา
อืม ดอกสะเดา
<laughs> ดอก ดอกสะเดา
อืม
มันออกดอกแล้วเนาะ
ไปจิ้มก็พริกน้ำปลาหวานเนาะ
พริกปลาทูก็ได้
อืม
พริกปลาร้าก็ได้ตาเอ้ย
จิ้มลาบ
โอ้ยจิ้มลาบแซ่บเด้
อืม
นี่จิ้มลาบอย่างแซ่บเลย ลาบหมูลาบเป็ด
อืม
ลาบไก่ได้หมดตาเอ้ย
อืม จิ้มได้เบิดทุกลาบ
อืม นี่ เอาเก็บไปหลายๆ เอาไปแบ่งพี่น้องกินน้ำเนาะ
อืม อืม มันกำลังออกใหม่เลย
แซ่บเด้กำลังออกนี่โอ้นี่เห็นไหม
อืม เก็บให้เบิดนั่นน่ะ
เก็บหมดเลย
อืม
ผักสะเดาเด้อไผว่าทันได้กิน
อืม อืม
ไผว่าทันได้กิน
ข่อยจะได้กินยายวันนี้
เนี่ย
อืม เพราะข่อยมาเก็บ
โอ้
อืม
ตานี่ก็เก่งเนาะเอาไม้พนี่
อืม ไผที่ทอตาเนาะ
เก่งแท้ตายาย
ไม่ใช่ยาย
ตายายนี่เฮ็ดได้ซะ
อืม
แล้วพัดโอเคโอ้ยมดแดงกับพ่อมดแดงตาเอ้ย
อืม เอาทางสั้นก็พอ
เดี๋ยว
มดแดงกัดเนาะ
เอาให้หมดก่อน
อืม
โอ้ยจะงาม
อืม
นี่
อืม โอ้
ผักสะเดาผักสะเดา
อืม อืม
เพราะว่ากินกับเราซ่องก็ได้เดตา
อืม เจ้าเอาไปกินโลดคนเดียวเจ้า
เอาเพราะว่าผักสะเดากินกับอิหยังก็แซ่บลองกินกับข้าวซองดูมันจะแซ่บบ่
อืม เนื้อแซ่บเกินแล้ว
นี่
อืม
ว่าโอ้ยผักสะเดากินกับอะไรก็แซ่บโอ้ยเชื่อลองกินกับข้าวซองดู
อืม
กินได้บ่ล่ะ
กินได้อยู่ข้าวละซอง
อืมโอ้มีอีก
หมดยังยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม โอ้ คือได้หลายอะ
โอ้นี่ตานี่ตา
อืม โอ้ หอบบักใหญ่เนาะ
ดอกสะเดา
อืม
ดอกสะเดาโอ้ยเห็นไหม
อย่าเผลอเอาไปกินกับข้าวละซองก็พอแล้ว
อืม โอ้ยเอาไปแบ่งพี่น้องเนาะ
อืม อืม
อืมนี่เอาไปแบ่งพี่น้องด้วย
อืมอืม
แบ่งพี่แบ่งน้องแบ่งทุกคนไปอยากกินก็มาเอาเด้อเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงก่อน
อืม อืม